เอาให้มันเตงนสิอโหโดงเาไปเลยวงเพชรบุกโอ้ยบ้ามดบ่โอ้อ้โอ้มสก์ปแมไปส้มต่อไอ้มกไปสัมสัมาต้องส้มต่อเลยสักต่อเลยเว็บไปย่อย่าพดเร่น้ดเองะมะวังระวะวมนลูกอยู่ยอบ้ามบ้า้าบ้ามดเข้าไปเออมันไหมอใหญ่ บัลลังก์อาจารยไอหมอใหญ่โชวช่วยผมมีมาทีนี้มาต้องช่วเด้วเอย่เพิ่งฝันจเพิ่งัไองแี้เดี๋ยวเิ่งเฮยเฮเ้เฮ้ยเยเฮ้ยเ้ยเฮเฮเฮ่ยเฮ้ยเฮ้เ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ่ยเฮยเฮ่ยเฮ้ยเยเเฮ้เฮ้ยเฮายเฮ้ยเฮ้ยเฮเเเ้

ดูเบ็ดไปเบ็ดตัดด้วเบ็ดมามองลันมากกวาเลยนะเบ็ดไปเลยเบ็ดไปเบ็ดไปเบ็ดตัดเบ็ดเบ็ดเบ็ดหลับเบ็ดเบ็ดโอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยมาลงต่อลงต่อดูดพลันปะดูันนั่นดิลงของมาลงของของเยอะเอ้าต้อมลงของเอออ่าต้อมลงของอะ ของยังไม่ดีพอเว้ย